ก็มาอาจจะบอกแบบเบิ้ม
มีอยู่ไม่เอา
เบิ้มมีอะไรจะให้จ้ะเบิ้ม
อะไรอ่ะ
พี่โจอาจจะบอกครับพี่โจเอ็งคิวบนบ้านลงมานะเบิ้ม
ไม่เล่นเว้ย
อ้าวเอ็งกินเป็ดเปล่าตอนให้
มีแล้วเว้ย
เอายาเปล่าตอนให้
ไม่เอาหนัก
ไอ้ตะวอเปล่าเอาไว้กัน
เสียอะไร สวัสดีครับอยู่กับผมนินโจนะครับวันนี้ผมมีนัดกับจอร์จแล้วก็เบิ้มแล้วก็พี่นานะครับผมแต่ผมได้ข่าวมานะครับว่าจอร์จกับเบิ้มเนี่ยกำลังงอนกันอยู่นะครับไม่รู้ว่างอนด้วยสาเหตุอะไรนะครับแต่ผมมีแผนนะครับว่าวันเนี้ยจะปั่นให้สองคนเนี่ยตีกันมากขึ้นกว่าเดิมนะครับไม่ได้ช่วยนะครับปั่นให้ตีกันมากขึ้นกว่าเดิมอีกนะครับก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าผมจะปั่นแบบไหนนะครับ ไป
พี่โจแค่เปลี่ยนชื่อปั่นคนหรือเปล่าพี่โจ
เนี่ยก็อย่าไปเลยจะได้ไปปั่นคนได้
พี่โจไงดีอะ
ไม่รักไม่ต้องมาแค่ไม่ต้องมาดีกับฉันไม่รักไม่ต้องมาห่วงไม่ต้องมาห่วงใยฉัน
เบิ้มร้องเพลงใส่ไฟเหรอ
อะไรไม่ได้ทำอะไรเลยดูดิจะหาแต่เรื่องอะดูดิ
วันนั้นวันนั้นจอร์จมึงนินทาอะไรเบิ้ม
ไม่มีพี่โจโจไม่ได้นานเลยเบิ้มเบิ้ม
อีกแล้วเหรอบุ้มไม่แปลกใจเลยบุ้มไม่แปลกใจเลย
พูด มา
ก็เห็นบอกว่าเบิ้มรู้แล้วเรื่อง
ไม่พี่โจจอยงอมันอยู่
เอ้าไหนบอกดีกันแล้วไง
ตีที่ไหนอ่ะ
เอาแล้ววันนั้นบอกว่าดีกันแล้วซีกับเบิ้มแล้ว
<laughs> ไม่ได้พูดอ่ะ
แล้ววันนั้นจอร์จบอกบอกทำไมงง
ตอนแค่แกล้งพูดให้ตัวเองดีใจครับ
น่าสมเพชจังเลย
อ้าว
พี่นารู้เปล่าปลาฉลามตัวนี้เท่าไหร่
เอ้า เท่าไหร่หรอ
เก้าพันเพชร
ฮะ
<laughs>
ตู้ตัน
ตอนพี่สุ่มนี้มันออกง่ายนะ
เบิ้มสูบตู้ตันแล้วปลาฉลามที่กระตือหัวตัวก็รีบขาดสารอาหารด้วย
ไม่พี่ไม่ได้สุ่มจนตัน
ไอ้เบิ้มเหมือนเหมือนจิ้งจกขี่ยาเลยว่ะ
ดูเดี๋ยวเดี๋ยวมันว่ามันว่าเบิ้มอีกแล้วอะ
โอ้ยบ
ทำไมสองคนนี้กัดกันตลอดเลยทุกรอบเลย
ไอ้บบูบบูหิวน้ำ
ไม่กัดกันแล้วครับพี่นารักกันดีครับ
ใครรักมึง
ไม่ชอบอะไรจะได้อย่างนั้นนะ
ได้ได้ได้เบิ้มไม่ชอบจอยเปล่า
กูเกลียดมึงกูไม่ได้ไปชอบมึงกูเกลียด
โอ้โห
อู้
มึงอ่ะ
ยิ่งเกลียดยิ่งน่าชอบพี่นา
ใช่เขียนอะไรก็ได้อย่างนั้นโบราณเขาว่าเอา
ถึงนอด
ไว้
No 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 no
ถึงนอดจอยไม่เป็นนะเบิ้ม
ถ้าเขาบอกว่าเกลียดอะก็แปลว่ารัก
เบิ้มเป็นผู้ชายครับ
แกแปลว่ารัก
เบิ้มเป็นผู้ชาย
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ชายกับชายเขาก็รักกันได้
แล้วพี่นางเกลียดพี่โจเปล่า
ไม่เกลียด
อ้าว
อะไร
เอ้าทำไมใครแยกอยู่คนเดียว นั่น
โอ้โห
ต้องเรียนต้องเรียนนะเรียนรอเรียนรอเรียนรอ
ชัดเจน
ตามตัวเลยส่วนวันนี้โจก็มีสแน็คแจ็คสองรสชาติใหม่มาแนะนำนะครับผมสแน็คแจ็คห่อสีน้ำเงินนะครับผมรสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy อืม อร่อยเด็ดเผ็ดมันหอมหอยเชลล์ย่างมาก อาม และสแน็คแจ็คห่อสีชมพูนะครับรสสเต็กไก่ซอสจิ้มแจ่ว อืมใส่ข้าวคั่วเค็มๆจริงๆครับทุกคนหอมด้วย เคี้ยวสนุกแล้วเคี้ยวมันยิ่งขึ้นไปอีก ทั้งสองรสชาตินะครับแค่กินคำเล็กๆนะครับแต่ได้รสชาติที่ยิ่งใหญ่นะครับสมกับชื่อรสชาติ รสใหม่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้จะเป็นอย่างไรขอท้าทุกคนไปลองรับรองไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับใครที่อยากลองทานนะครับผมสามารถซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ
ตามพี่ผมสิตามพี่ผมสิผมซื้อเนี่ยจุ๊บผมจุ๊บเนี่ยผมจุ๊บเนี่ยยังไงผมก็รักพี่ผมอยู่แล้วนี่มาครับมาครับ
มากำลังมากำลังมากำลังมาหาเราแล้วจอด
โอเคครับมันรู้ว่าเราอยู่นี่มันก็เลยมา
พี่โจอยากรู้ความลับไอ้จอร์ดหรือเปล่า
ความลับอะไรอ่ะ
วันนั้นมันพูดมันบ่นมันมาง้อเบิ้มมันบ่นเบิ้มบอกว่าชุบเบิ้มหน่อยมันบอกว่าเล่นกับเบิ้มไม่เหนื่อยเท่าเลยกับพี่โจพี่โจให้ชุบบ่อยบอกเงี้ย
จริงจริงอันนี้จริงชอบไปคนเดียวแล้วก็ตาย
ไม่แต่ว่าต้องไม่ได้พูดนะพี่โจ
พูดพูดพูด
บุ้มใจร้ายตอนทำไมอ่ะ
นั่นแหละเก่ง
ได้เบิ้มอ่ะเก่งนะเบิ้มอ่ะ
มึงนั่นแหละเก่ง
อ้าว
เออดูดิมันโยนความผิดให้เบิ้มมาดูดิดูมันนิสัยมันดิ
มันดีมาแล้วไป
นั่นไงมันดีดมามันดีดมามันดีดมา
เข้าหัวแล้ว
เฮ้ยมันดีดมาตัวนึงหายไปไหนแล้ววะ
มันน่าจะอยู่ข้างบนแอบอยู่
จอระวังจอระวัง
คนสีเหลืองๆปะ
อยู่บ้านแนวไกล
ไม่ไม่บ้านบ้านใกล้ๆอีกก็มี
โอเคโอเคพี่โจ
จอบนบ้านจอบนบ้านกำระเบียงเรานอนอยู่จอ
งาฟาร์มไป
แล้ว
นอนอยู่จอบ้าน
ระเบียง
น้องจอ
ร้อยพี่โจ จะจำไปก่อนเอ็งยืนบนบ้านลงมานะเบิ้ม
ไม่เล่นเว้ย
อ้าวเอ็งกินเป็ดเปล่าจะให้
มีด้วยเว้ย
เอายาเปล่าจะให้
ไม่เอาหนัก
ไอ้ตะวอเปล่าเอาไว้กัน
เสียอะไร ตอบแทนตอบแทน
โจดูดิคุณก็หวังดีไม่เอาทุกอย่าง
ไอชวอเน่าๆกลางแล้วก็ละลายเร็ว
ฟรีทุกอย่างเลยจอร์จอะทำอะไรก็ผิดเลยเกิดเป็นจอร์จอะ
ไอชวอไม่แข็งไอชวออ่อน
หมายถึงไอ้ตะวอหรือหมายถึงจอร์จกันแน่วันเนี้ย
เอ่อ
นี่ถ้าไม่ติดง้ออยู่นะจะต่อยความเลย
เฮ้ย
เอามึงจะเอาปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้ขอโทษ
มึงจะเอาปะล่ะมึงมาเด้มึงมาเด้
ขอโทษ ขอโทษขอโทษครับขอโทษขอโทษพี่โจเราต้องยอมก่อนนะ
หาเรื่องใส่ก่อนแล้วมึง
เคยสังเกตไหมว่าบางทีพี่นาก็เหมือนไม่ได้อยู่กับร่องกับรอยอ่ะ เวลาพูดด้วยก็จะหาอะไรนะหาอะไรนะตลอดเลย
ไม่ค่อยมีสติเนี่ย
ไอ้เบิ้มจะว่าพี่นาทำไมอ่ะเบิ้ม
ไม่ค่อยมีสติ
กูแค่เป็นห่วงเขามึงเป็นอะไรอ่ะเป็นอะไรก่อน
อีกแล้วกัดกันอีกแล้ว
ก็จะตามไม่เจออย่าว่าพี่นาทำ
ไม่ได้ ไม่ได้พูดกับมันนะแล้วมันก็ชอบอะไรก็ไม่รู้
โจยิงได้ตรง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 หน้าตู้มันหน้าตู้
รั้วต้องรั้วต้องรั้ว
เอารถลง
รถตัวหนึ่งหน้าตู้ ที่รั้วร่วงยังพี่โจ
ลงแล้วลงแล้ว โดนหัวเม็ดหนึ่งเจ็บมาก
ก็มาว่าไอ้ตะบอแบบเบิ้ม
มีอยู่ไม่เอา
เบิ้มมีอะไรจะให้จ้ะเบิ้ม
เอาอีกแล้วจอด
พี่โจอาจจะบอกครับพี่โจมันมีเงาของจอยเลยอะร้องเพลงนี้ได้ไหมใครใครก็ไม่รักจอยขนาดพัดลมมันด่านะเออ
ร้องเพลงเหมือนป
พี่นาเอาอาจจะบอกแบบพี่นา
ร้อง ร้องเพลงที
ไม่พี่มีแล้วจอร์จเก็บไปเลย
อ้าว
ร้องเพลงทีเหมือนปลาบู่ขาดน้ำอ่ะ
เอ๊ะอย่ามาขอฟังนะอย่ามาขอฟังนะเวลากลางคืนน่ะ
เป็น เฮ้ย
ไหนจอร์จลองร้องให้ฟังอะไรดิ
อะไร มึงเพ้ออะไรก่อนฮัลโหล
<laughs>
ฟังอะไรมึงกูฟาร์ม
ทำ
เนี่ย
ยันเช้าทุกวันช่วงเนี้ย
<laughs>
โอ้ยไม่ได้ร้านนะ
ว่า มันล้มนะมันออกมาจากบ้านจุ๊บเมื่อกี้อ่ะ
เดี๋ยวเก็บไปดอกให้ดอก
โอเคโอเค
เสาเสาเสา
งั้นงั้น
อ๋อพี่นาโดนอะไรอ่ะ
น่า
โอ้มันยิงมา
น้องมัน
มีอีกตัวหนึ่งอยู่ทางซ้ายๆปะ
นู่นนู่นเป็นลิงมันเป็นลิงพี่จอ แอก
น็อกน็อกน็อก
เล่นเกมมาด้วยเหรอวะเพิ่ม
เหมือนมึงไงมึงก็ยังเล่นได้เลย
ล้อเล่นน่ะล้อเล่นน่ะ
เมื่อวานนี้เบิ้มวาดลิงอ่ะคนทายว่าเป็นจอยหมดเลยอ่ะคิดดูเด็
อ้าวว่าจอไม่ใช่เหรอ
ไม่ตอนแรกวาดลิงก่อนแค่วาดหูใหญ่ๆเขาก็ทายว่าเป็นจอร์จแล้วอ่ะคิดดูเด็
อ้าวที่จริงวาดไข่ใหญ่ก็เป็นจอได้นะ
ใหญ่แต่ไข่อ่ะทำอะไรไม่ได้นะ
<laughs>
เอาไข่มาทำอะไรอ่ะ
เอามาต้มกิน
เออพี่โจพี่นายจอร์จกินไข่ตัวเองอ่ะคนว่าอะไรต้มไข่ตัวเองกิน
นายยังไม่พูดเลยว่าเป็นไข่อะไรอ่ะ
จอร์จมีไข่ด้วยเหรอ
มีมีสองลูกครับ
จอร์จยังเด็กไม่ใช่เหรอไข่ยังไม่ขึ้น
ไข่วิ่งขึ้น
เออจะมีหรือเปล่าวะ
เอ้ยมีคนข้างบนน่ะวิ่งขึ้นพีเห็นหรือเปล่า
อะไรอ่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเพิ่มตามไปยิงเพิ่มตามไปยิง
หนึ่งห้าศูนย์น่ะ
มีคนอยู่โซนล่าง
โอ้ยทำวันสามอะไร
บนล่างก็มีเอาข้างบนก่อนหรือว่าข้างล่างก่อน
จะไปเอาไหนก่อน
มีคนมีคนวิ่งวิ่งดักเดินแล้วนะที่ไหนที่ไหน
อุ้ยช่วยด้วย
คือโดนมันดูแบบอะไรวะนั่นน่ะ
เพิ่มเราตัวท้ายเพิ่ม จิ้งจกพูดได้ด้วยเหรอวะ
ถ้ามีคนด่าเราไปจิ้งจกใช่ไหมก็เราก็บอกเดี๋ยวร้องให้ฟัง
<laughs> ไม่เหมือนเลยว่ะ
โอ้ยเปิดโคโน่ใส่ด้วย ทำไมพี่นาไม่ค่อยคุยกับพี่โจเลยอ่ะ
ก็เขาไม่คุยกับพี่อ่ะเบิ้ม
ข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้านี่ เก็บ
เขาตั้งชื่อโสดงอนก็บอก
ไม่ได้ง้อนเขาไม่คุยกับพี่
สามก้อนสามก้อน
มีเสียงเท้าวิ่งข้างหลังอ่ะ
เดี๋ยวตอนนี้กันนะ
นี่แหละที่เขาบอกว่า
เจ็บมากเอาไอ้จอร์ดนั่นแหละข้างหน้าจอร์ด
อะไรอ่ะ ใครยิงเยอะวะ
โอ้ยเจ็บมากแล้วมันเจ็บมากแล้วไอ้จอร์ดเอ้าโอ้เป็นลิงเป็นลิงอยู่
อ๋อชุบหน่อยดิ
สองตัวว่ะ
ชุบหน่อยดิ
ไอ้จอร์ดข้างหลังด้วยนะจอร์ด
ชิบหายแล้วหมดเต้
โอ้หมด
หลังไกล
โดนหลังใกล้ได้ยิงทนายไม่เป็นไรจอร์ดเมื่อไหร่เบิ้มจะหายกดจอร์ดเนี่ย
มันไม่วันมันไม่วันหรอก
เพิ่มอ่ะ
ดีแล้วดีแล้ววันนั้นไอ้จอร์ดดินทาเบิ้มเบิ้มใหญ่เลย
ไอ้ อ่ะ
โอ้ความชั่วของมันอะ ทางลบล้างออกไปได้หรอกคนมันชั่วยังไงมันก็ชั่ว
พี่โจด้วยจอจอเลี้ยง
โอ้ยเลี้ยงอะไรมึงก็พูดอย่างนี้หลายรอบแล้วสุดท้ายมึงก็โกหกกูเหมือนกัน
ใช่ดินทาพี่โจตลอด
เออเหมือนกันเลยดินทาเบิ้มเหมือนกันไอเนี่ยมันเอาทุกคนเลยมันเอาทุกคนเลยเนี่ย
เออแต่จอร์ดมัน จอร์ดมันเป็นลิ้นสี่แฉกเลยจอร์ดอะ
ยังไงผมก็ขอฝากขนมสแน็คแจ็ครสใหม่ด้วยนะครับสแน็คแจ็ครสหอยเชลล์ภูเขาไฟ spicy แล้วก็สแน็คแจ็ครสสเต็กไก่ซอสน้ำจิ้มแจ่วเต็มเปี่ยมไปด้วยรสชาติที่ยิ่งใหญ่แล้วก็อย่าลืมนะครับหาซื้อได้ที่ร้านค้าชั้นนำเลยนะครับ สวัสดีครับก็อย่าลืมมาติดตามโจที่ Nimo ที วี ได้นะครับแล้วก็อย่าลืมดาวน์โหลดแอป Nimo ที วี มารับชมโจที่ live stream ด้วยนะครับผม
We hook up in my car, driving so far. Play your guitar, you show me your art. Let down our guards, think with our hearts. Stare.